เป็นตอนนี้นะ
อย่าแบน
ค่ะ
เอาสู้กันใหม่เลย
ไม่ได้ดูแบบนี้
นี่คือนาข้าว อันนี้คือพีโอพูโน อันนี้คือลูกมะละกอตอร์ปิโด เราตั้งชื่อใหม่ เสียงรถมา วิ่งกี่รอบแล้วเนี่ย
นี่ดูนะครับไทยมานะครับ
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
แบทแมน
โอ้วันนี้เป็นวันแรกที่พูโน่บอกว่าหนาว เพราะว่าเมื่อคืนลืมปิดพัดลม <laughs> ตื่นมาเลยหนาวเลยใช่ไหม
พรุ่งนี้จะกลับแล้วครับ
ทุกคนที่มาพักที่นี่ก็จะขึ้นไปดูวิวตรง helicopter pad เป็นไฮไลท์หนึ่งนะครับ
แต่เขาเดินไปทาง shortcut ตรง
เราจะกลับทางเดิม ปรากฏว่าขากลับมีคนบ่นปวดท้อง พี่ก็เลยต้องอุ้ม พี่เหมือนเป็นมีภาระแบกครกขึ้นภูเขาพูโน่ไม่ดูหมาม้าเลยจะรอดไหมนะ
ครับ
ต้องใส่กล่องก่อนครับ
กลับนะครับตรงอันนี้ถึง อันนี้ขับมาประมาณชั่วโมงแล้วครับเหลืออยู่ประมาณ 5 ชั่วโมง Google Map บอกว่าเหลือ